เอาบายบายผมเอาบายบายครับผม
โอ้โหไม่บาย โอ้โหเฮ้ยเกือบได้แล้ว
นึกว่าจะประมูลโถเอ้ย
หนึ่งหมื่นบาทแล้วหนึ่งบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
หมื่นสาม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาทโอ้ยผมเคยประมูลมาก่อนหนึ่งหมื่นหกพันบาท หนึ่งหมื่นหกพันบาทนับหนึ่ง นี่พี่นี่นี่จริงๆหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ใครหมื่นเจ็ดฮะทางนี้โอ้โห
นี่ หมื่นเจ็ดคนไหนคนไหนหมื่นเจ็ด
มาแล้วทางนี้
หมื่นเจ็ดอยู่เฉยๆตรงนี้เขาหมื่นแปดกันแล้ว
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
หมื่นเจ็ดอยู่เฉยๆนี่หมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ
อืม
สองหมื่นบาทครับ
แต่จะขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิว่าใคร ประมูลเนี่ย
เออ
เอา
แล้วมัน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 แบบว่า
ต้องดูกันอย่างเงี้ยต้องดูหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ย เรื่องอะไรเนี่ย
ผมว่าที่ยอดประมูลมันมันไม่เยอะเพราะเราไม่มีอะไรพิเศษไง
อ๋อ
นะเดี๋ยวรอบนี้คนที่ประมูลรูปภาพนี้ได้
พอแล้ว
ผมจะให้ขึ้นมาแล้วให้นักแสดงทุกท่านก่อนรวมถึงผู้กำกับด้วยดีกว่าอ่าก่อนคนละที
เฮ้ย แล้วคนคนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สิไม่มีความยุติธรรมแน่เราอะ แล้วคนก่อนนี้ทำไง พอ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 
ทำไมวันนี้เกิดรักความยุติธรรมขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมีรูป
โอ้ ไม่เข้าใจสิ่งชีวิต
ที่ แล้วมันมีรูปที่ special กว่านี้ไหมคะ
มี
ก็งั้นก็รูปนั้นละกันไม่ต้องรูปนี้
อ่ะ
อ๋อ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ให้ให้ให้ได้เพิ่มกลับมา
สองหมื่นบาทครับตอนนี้ สองหมื่นสองพันบาทครับ สองหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสองหมื่นสองพันบาทนับคือรูปนี้เป็นรูปในละครรวมทั้งหมดนะ แล้วก็รูปสุดท้ายแล้วนะไม่มีแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะรูปนี้แต่ว่ารายได้ทั้งหมดเรามอบให้กับการกุศลทั้งหมดเพราะฉะนั้นร่วมทำบุญกันเถอะครับป๊อกขอร้อง สองหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง สองหมื่นห้าพันบาทครับ สองหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง สองหมื่นห้าพันบาทนับสองและสองหมื่นห้าพันบาทอย่านิ่งสิอย่านิ่ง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 กัน สองหมื่นหกพันบาทครับ ดูที่นี่ผมอ่ะอย่านิ่งนะครับผมสองหมื่นหกพันบาท สองหมื่นหกพันบาทสองหมื่นหกพันบาท
เฮ้ยฝั่งนู้นนิ่งจริงว่ะ ฝั่งนู้นนิ่ง ฝั่งนู้นนิ่งจริง
สองหมื่นหกพันบาท สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้ย เอาสิ
สองหมื่นเก้าพันบาท สองหมื่นเก้าพันบาทแล้วสามหมื่นบาท สามหมื่นบาท สามหมื่นบาทสามหมื่น สามหมื่นสองพันบาทครับ สามหมื่นสองพันบาท สามหมื่นห้าพันบาทครับ
เอาละ
สามหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง
ฝั่งนี้เงียบมากเลยนะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลุ้นฝั่งนี้แผนกลุ้น ลุ้น
ผมบอกคุณแล้ว สามหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่งสามหมื่นห้าพันบาทนับสองและสามหมื่น สามหมื่นหกพันบาทครับ สามหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสามหมื่นหกพันบาทนับสองและสามหมื่นหกพันบาท
เออ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทนับหนึ่ง ถ้าเป็นผมนะผมจะสู้ขาดใจสามหมื่นเจ็ดพันบาท จะสู้ขาดใจเลย
แหมอยากตบ ขาดใจ
พี่เขาค่ะพี่เขาค่ะ
สี่หมื่นบาท
เออ
ด้วยศักดิ์ศรี
จบไปเลยจบจบไปเลย
ด้วยศักดิ์ศรีของแฟนคลับผมถ้าเป็นผมผมจะสู้ใจขาด
โอ้โห อย่าไปเชื่อมันมากมัน ขี้โม้ย
เป็นสี่หมื่นบาทนับหนึ่งสี่หมื่นบาทนับสอง สี่หมื่นสองพันบาท สี่หมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสี่หมื่นสองพันบาทนับสอง สี่หมื่นสามพันบาท อย่าไปยอมสิอย่าไปยอมอย่าไปยอมแล้วสี่หมื่นสองบาทนับหนึ่ง สี่หมื่นทางนี้ไม่ไม่ไม่สนใจอะไรบ้างเลย นิ่งอย่างเดียว
ข้างบนก็ได้นะข้างบน
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่น
สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาท อ้าว เออแล้วฝั่งนี้ไม่ไม่ไม่คิดจะมีส่วนร่วมบ้างเหรอครับตอนนี้
ไอ้คนที่อยู่ฝั่งนี้เขามุดไปแล้วมุดหายไปแล้วเมื่อกี้
สี่หมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง สี่หมื่นห้าพันบาท สี่หมื่น
สี่
มาจากไหนเขามาจากไหน
แปดพันบาท
คันนี้มาจากไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ตัวตัว
เขาบอกว่าไม่พูด
อยู่ก็โผล่มา
นิรนาม
เยอะเจ็บคอ
เออเจ็บคอ เบื่อเจ็บคอแล้วไม่ต้องพูดเยอะ
สี่หมื่นแปดพันบาท นับหนึ่งสี่หมื่นแปดพันบาทนับสอง ห้าหมื่นบาท
เอาเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสนุกจังเลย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  ตอนนี้มีคนดูไลฟ์สดอยู่สามารถประมูลผ่านไลฟ์สดได้ไหม
ได้ครับไลฟ์สดผ่านมาเลยครับตอนนี้ไลฟ์สด
ลง คือเดี๋ยวส่งเลขบัญชีผมไป
โอเคพอ
ส่งเลขบัญชีผมได้
เออพอ
ห้าหมื่นบาทนับหนึ่งห้าหมื่นบาทนับสอง ฮะ
ข้างบนมีไหมคะข้างบนมีอยากประมูลไหมคะ
ข้างบนมีไหมฮะ
ห้าหมื่นบาทนับหนึ่งห้าหมื่นคิดดีๆนี่ลูกสุดท้ายนะลูกสุดท้ายไม่มีแล้วนะ เป็นผมผมซวยใจขาด
โอ้ยยกแล้วยกแล้วดูด้วยดูดูหน้าด้วย
ห้าหมื่นสองพันบาท
เอาสิ
ห้าหมื่นสองพันบาทไปแล้วนะครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมห้าหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งห้าหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นห้าพันบาท เอาแล้วเราทำบุญกันเราทำบุญ
เช็คเงินด้วย
ฮะ
เช็คเงินด้วยเออจะเช็คเงินตรวจเงินเลย
คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดเงินสดมาไม่เป็นไรเราโอสามารถโอนได้โอนได้โอนได้ทุกคนมีแอปใช่ไหมครับผมโอนได้นะครับตอนนี้ไม่ต้องกดเงินสดมาก็ได้โอนได้
อ่ะ เขาส่งมา
ขอบคุณครับผม
คงจะเหนื่อย
ห้าหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง ห้าหมื่นห้าพันบาทนับสอง อย่าไปยอมเขาสิพี่โหมาถึงขนาดนี้แล้วโอ้โห ห้าหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่งห้าหมื่นห้าพันบาทนับสองและห้าหมื่นพี่ยอมจริงเหรอ เฮ้ย คนเราเกิดมาต้องใจสู้เลยพี่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปดพันบา ง คือเราทำบุญไงทำบุญด้วยใจนี่หน้าตาดูผ่องใสสวยขึ้นเลยนะพี่เนี่ย
โอ้โห เฮ้ยบุญมาไวขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่สวยขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะสวยมากกว่านี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ต้อง หกหมื่น บาทนะครับพี่ตรงนี้ สวยขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นแปดพัน บาทอย่าไปยอมเขา ห้าหมื่นแปดพัน บาทนับหนึ่ง ห้าหมื่นแปด หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทนับหนึ่ง หกหมื่น บาทนับสองและหกหมื่น บาทนับสาม เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
อันนี้พี่โป๊ปต้องจูบรูปแล้วแหละ
<laughs>
ทำไมคุณไม่สู้รูปแรก